เสียบยอดชวนชมแบบนี้ก็ได้หรอ ง่ายดี สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเสียบยอดชวนชมอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนแบบที่ผมเสียบยอดลีลาวดีที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะมาเสียบใส่ต้นนี้เป็นกิ่งตอนนะครับ มีหลายกิ่ง จะเปลี่ยนสี ปกติเป็นสีแดงไม่ซ้อนนะครับ จะเอาสีขาว ซ้อนมาเสียบนะครับ ก็ นะครับกิ่งพันธุ์อันนี้เป็นสีขาวซ้อนนะครับ จะมาเสียบ กับต้นกิ่งตอนกิ่งนี้นะครับ ด้วยวิธีการปาดเฉลียงแล้วก็ใช้เคเบิลไท รัดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สีแดงๆที่เคยลงคลิปในการ เสียบยอดของลีลาวดีไปแล้วนะครับ ชวนชมก็ทำได้เหมือนกัน วิธีการก็เหมือนกันนะครับ แต่ ตัวกิ่ง ชวนชมเนี่ยเขาจะอ่อนกว่า เวลาปาด ให้ตรงๆเนี่ยจะยากกว่านิดนึงนะครับ บางทีถ้ากิ่งใหญ่ๆหน่อยก็ปาดแบบนี้ได้นะครับ แต่สังเกตไหมครับว่า ถ้าปาดไปแบบเนี้ย โดยที่ไม่มีอะไรรองเนี่ยครับ ส่วนปลายตรงเนี้ย มันจะปาดยากนะครับ มันจะทำให้ตรงเนี่ยยาก นิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าชำนาญแล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรรองก็ได้ ส่วน ตัว ยอดที่เราจะมาเสียบนะครับ แนะนำให้ตัดใบออกหมดนะครับ เพราะส่วนใหญ่ใบจะร่วงนะครับ แต่ดอกเนี่ยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับ แต่เขาก็ร่วงเหมือนกันนะครับ ไม่ติดนะครับ ส่วนยอดก็เหมือนกันนะครับ ก็ ปาดเฉลียงเหมือนกันเพื่อมาประกบกันให้สนิทนะครับ ยอดและตัวตอเนี่ยควรเป็นกิ่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ จะแผลจะติดจะสวยงามนะครับ ตัวยอดก็มาปาดเฉลียงเหมือนกันนะครับ ถ้าเราปาดแบบ ไม่มีอะไรรองเนี่ยทั้งสองอันเนี่ย มันจะดูผิวไม่ค่อยเรียบนะครับ โอกาสที่ว่าถ้าผิวไม่เรียบมันก็จะ ไม่ค่อยติดนะครับ ฉะนั้นผมแนะนำให้ ใช้ไม้หรือเนี่ยครับเป็นกระดาษแข็งแบบนี้นะครับ วางรองด้านหลัง แล้วเราก็ใช้มีดกดปาดเลย แบบนี้จะตรงดีกว่านะครับ เหมือนเราวางบนเขียงบนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีดหั่นนะครับ แต่อันนี้เราวางบนต้นไม้ก็คือวาง ในแนวตั้งนะครับ แล้วก็ กดแล้วก็ปาดไป แบบนี้จะตรงดีกว่านะครับ ถ้าผิวตรงๆเรียบๆแบบนี้โอกาสติดจะสูงกว่านะครับ นะเห็นไหมครับ เราปาดตรงในส่วนของตอเรียบร้อย ส่วนของยอด ก็เหมือนกัน นะครับ วางรอง แล้วเราก็ปาด แบบนี้จะง่ายกว่านะครับ จะตรงกว่านะครับ เมื่อเราได้ทั้งสองส่วนแล้ว นะครับเราสามารถประกบกันได้เลย นะครับ แล้วเราก็ใช้เคเบิลไทรับได้เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยแนะนำให้ เอาหางเนี่ยเสียบตรงหัวก่อนเป็นทำให้เป็นวงกลมๆก่อนแล้วก็ไปไว้ที่กิ่งนะครับ เพราะเวลาตอนเราประกบกันเนี่ยมือสองข้างเนี่ยเราจะไม่ถนัดในการมาร้อยตรงนี้แล้วนะครับก็คือ คล้องไว้ก่อน แล้วเราก็เอากิ่งเนี่ย วางประกบกันนะครับวางประกบกันให้แนบสนิทนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ผมลองทำแบบนี้ รู้สึกว่าจะง่ายกว่าแบบ เสียบนั่งแท่นแล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดนะครับบางทีอันนั้นกดไม่แน่นบ้างกาวซึมไปด้านในบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่แบบนี้คือรูดเลย ประกบให้สนิทแล้วเราก็รูดเลยจะรู้สึกว่าจะติดแน่นกว่า สังเกตเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูนะครับผม ทดลองเสียบไว้ จะรู้สึกว่าจะติด ง่ายกว่านะครับแล้วก็เห็นว่าติดไม่ติดเลยนะครับ อันนี้แนะนำให้ใช้ สองเส้นนะครับรัดบนรัดล่างเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดู ที่ผมรัดเส้นเดียวนะครับแต่เวลาเขาติดแล้วเขาดันออกมามันโป่งนะครับ ก็เลยใช้แบบนี้2เส้นนะครับรูดให้ตึงนะครับแบบนี้ ส่วนหางก็ตัดออกทิ้งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายไหมครับ หลังจากเรา ใช้เคเบิลไทรัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้ถุงกับ หนังยางนะครับ เอาถุงครอบไว้แล้วก็หนังยางมัด เพื่อเก็บความชื้นนะครับไม่ให้กิ่งยอดด้านบนเนี่ยแห้งก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เขาอาหารยังส่งไปถึงยังไม่ถึงกิ่งด้านบนนะครับต้องรอจนกว่าเขาจะติดก่อนนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับวางไว้ที่ ร่มลำไรก่อนนะครับจะดีกว่าตากแดดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกิ่งที่ผม ทำไว้แล้วนะครับแต่อันนี้เป็นแบบว่า ไม่ใช่ยอดนะครับคือตัดเป็นท่อนนะครับแล้วก็ปาดเฉลียงเหมือนกันอันนี้ทดลองทำไว้นะครับ แต่ใช้เคเบิลไทรัดแค่เส้นเดียวนะครับอันนี้จะติดแล้วนะครับ แต่ว่าแผล ที่ติดจะไม่สวยนะครับเพราะว่าเนี่ยครับมันรัดแล้วพอเนื้อเขาประสานดีเขาดันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แผลจะโป่งๆไม่ค่อยแนบสนิทแต่ว่าเห็นไหมครับแตกยอดแล้ว ก็แสดงว่ารอดแล้วนะครับติดแล้ว แล้วเดี๋ยว เราค่อยมาตัดเคเบิลไทออกทีหลังนะครับจนกว่ากิ่งเขาจะแตกยอดสมบูรณ์ดีก่อนแล้วก็เนื้อตรงนี้ประสาน ได้ดีกว่านี้ก่อนนะครับค่อยตัดออก นะครับ อันนี้ผมทำไว้2กิ่ง นะครับ ตัดต้นตอแล้วก็ เสียบแบบเฉลียงนะครับ ในอีกกิ่งหนึ่งอันนี้เป็นส่วนยอดแต่ว่า พอดีว่าตอนแรกเสียบเป็นใช้กาวร้อนหยอดแล้วพอดีมือไปชนมันหักลงมานะครับก็เลยลองเสียบแบบเฉลียง ปาดซ้ำแล้วก็ เสียบเลย ก็ติดเหมือนกันแต่แผลไม่สวยเลยนะครับ ก็แสดงว่าวิธีนี้ ทำ ค่อนข้างที่จะติดดูง่ายนะครับเห็นไหมครับอันนี้แตกยอดทั้งตอแล้วก็ตัวยอดบนนะครับแต่แผลที่เสียบใช้เคเบิลไทรัดแบบอันเดียวนะครับดูจะโป่งๆ ฉะนั้นแนะนำเป็น2เส้นประกบให้แนบสนิทดีกว่านะครับ แต่วิธีนี้ลองทำได้นะครับว่า ผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าแบบ ในแบบที่เคยทำมานะครับ จะรู้สึกว่าจะติดง่ายกว่านะครับเพราะว่าเขารัดได้แน่นกว่า นะครับ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับยอดบนแตกแล้ว นะครับแต่ว่าแผลที่ประกบติดกันไม่ค่อยสวยนะครับเพราะเขาดันออกมา ก็เดี๋ยวพอเนื้อเริ่มประสานดีเราก็แต่งให้ รับกันระหว่างตัวตอกับยอดนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ให้เขาเจริญเติบโตแตกยอดออกมาเยอะๆก่อนแล้วเนื้อประสานดีกว่านี้ก่อนนะครับค่อยแต่งนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม